สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน กินส้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งออโต้กะคือบ่ฮุบออกได้เฮ้ยนะคะ ในหน้าผากลูกหั้นแหละ แจ่วหวานพี่น้อง ใจมะค้อพี่น้อง <laughs> ส้มมะค้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ดิ ผัวไปตลาดมื้อเช้านี่เห็นมะค้อก็เลยซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยไปตลาดน่ะไปซื้อยายานั่นแหละมาให้ลูกอะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นเขาเจ้าขายมะค้อในแคมทางเพิ่นว่าก็เลยซื้อมาให้เจ้าเพิ่นว่า มามาพี่น้องกินส้มมะค้อกินกับน้องบอลเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องมาแจ่วหวานแจ่วน้ำปลาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคน มามาพี่น้องกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ กินมาลูกมัน ส้มมะค้อพี่น้องเอ้ยกินอยู่ข้างเฮือนนี่แหละ ตาอ้นก็ยังบ่ดีพี่น้องเอ้ยมีแต่แนว มีแต่แนวเป็นนั่นว่าเพิ่นเอาโตไอ้เจ้าปีก <laughs>
ลุงส่งก่อนลุงส่งลุงเสือก่อนก่อนสิออกไปหา
แสบมือพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำแล้ว
แสบแสบแสบมะค้อมันส้มแม่นบ่มืออ้นผัดบาดเมื่อวานหน่อไม้บาดมือ
สมปิหุบพึก
อืมมีแต่แนวเป็นนะ
เราลง สมปิหุบปึก ทั้งแม่ทั้งลูกสมปิหุบพึก
อืมกินไหม กินไหมลูก
เบื่อ
อืม บ่อยาก
บ่อยากกิน
ฮะ
อยากจะกิน
เมื่อกี้เพนว่าอยากจังได๋
ปิหุบพึก
กินน้ำปั่นแล้วอยากอิ่ม
อืมพอจะกินน้ำปั่นแต่ว่าว่าอยาก
กินน้ำปั่น
หัวไข่ เออยาแต่เอออยู่นั่นน่ะละอาบน้ำแรกก็ทามันนี่ ทาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สมปิหุบพึก
ถ้าให้ลูกแล้วยาอื้อหัวเสยโอ้
อืม <laughs>
หำมือบักใหญ่
มันดูดอากาศเลย มันเย็นเด้มันอยู่ทางนอกเด้ สมปิหุบพึก ไปสดน้ำเลย
หัวเสยพี่น้องเอาโต คันเป็นผีอ่ะ เอฟ ซี ว่าต้องผีหัว
เออหัวดำดำ
เออ หัวดำๆอันคือหัวน้องอะไรไป อืมคือสิบ่แม่นดอก
แล้วถามหลายคนว่ายุงยุงแม่ม่านกิน
บ่
เออเอาถามอันห่านปั่นเนี่ยลูกเขาก็เป็นสิยุงแม่ม่านวะยุงอันนั้น
อืม
ยุงอันนั้นนะยุงมีใหญ่ไง
ยุงแม่ม่านไข่เต็มท้อง อืม
นี่พี่น้อง ยาพื้นเมืองลาวเยือง
ผักสะแงงพี่น้อง ใกล้ๆ
สดน้ำ ตักสิสดน้ำ
ผักสะแงง
มากันแรงบ่
บ่ลูก
มันบ่เปื้อนติเฮ้ย
บ่เปื้อนดอกมันแต่เหี่ยวนะ เหี่ยวคนกินแล้วนะบ่เป็นหยังดอก
ข้างเฮือนเนาะว่าสิมาเหี่ยวใส่
เออข้างเรือนมันปลอดสารพิษ
อืม
คันว่าอยู่ แถวไร่นาก็ย้านอยู่เพราะเขาใส่ปุ๋ยใส่หยัง
หอมแฮง หอมพี่น้อง
บ่มีหยังดอก ออกจากธรรมชาติ
อืออือ
คันมีคันมีก็
เอา หนังเป็ดบักออโต้
เอาไก่บอกโต้ไม่พอ
นั่นเลย
เพราะ
หือ
ฉันยังจะมาเอาไก่มันหน่อย
อย่ามัน
เหยียบไก่มันหน่อยมันห้าแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องลืมแล้ว
อืม
อากาศดำแล้ว มักเคาะ
ที่แรกเพิ่นสิไปกิน ตำมันผักบงเนื้ออ้นพี่น้องเปิดตำกินกับ นางขีงเพิ่น คันสิไปผัด บ่มีไปอุ้มหมอนี่หมอนี่สิแอบสิซ้อถ้าบ่เต้มาบ่เต้ไปซื้อแนวกินให้ออโต้ไปซื้อชิ้นแห้งมาให้
ว่าหากบเนี่ย
อืม กินเลยเฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
บ่แยะบ่
อืม
บ่ว่าคือบ่แยะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
บ่แยะแล้วมันบ่มีขี้ดินเด้อแหละ
มันไม่กิน
พอฝนตกห่ำมัน
ปลอดสารพิษอ่ะ
ผักบ่บอนแกะใส่บอนแกะใส่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอามากินหน่อยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
แกะใส่ลูกบ่กินกัน แม่สิกิน
ข้าวตะกี้
นี่แสบมือนี่แม่เจ็บมือนี่
ข้าวตะกี้พ่อข่อยยังอยู่ฮะ เราจะก้อยแจ่วปลาแดกได้เป็นน้ำตรงๆสดน้ำปลาแดก
น้ำลายเฮ้ยหมอน่ะอยากพี่น้องเลย หมอโตอยาก
พอดีแล้วไปนอนมาคุย
อืม บางคนเขากินหมดกาบพี่น้อง นักกลืนในพร้อม
เออเดียว
อ้นน่ะเอาในออกน้อง กลืนน้ำก็มีบางทีก็เอาบุยออก
พอละไว้
ป้าโต อ้นมาถ่ายอยู่พี่พี่น้องเอาเสียงเพลงนะพี่เนาะ ถ่ายข้างห้องไง เปลี่ยนบรรยากาศน้ำแน่พี่น้อง ย่านย่านนั้น มันสิติดลิขสิทธิ์เนาะ
เพลง
เวลาเฮาเวลาถ่ายคลิปนั่นถ่ายคลิปนี่เฮาเสียงเพลงสไลด์เขาจะ เอฟ ซี เพิ่นว่า <coughs> บางทีเพิ่นก็อยากได้ยินเสียงครอบครัวเฮาลมกันเว้ากันหั้นน่ะ แล้วเฮาก็เอาเสียงเพลงใส่ติ๊งๆตั้งๆเนาะพี่น้อง
ติดแดงมันบ่พลาดพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์ของเพลงเพลงเพลงไทย เพลงลาวบางเพลงก็ติดลิขสิทธิ์
โอ้ยคันคอเด้ อันนี้แจ่วน้ำปลาเด้อบ่แม่นปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
เราเขาเหลือเฮ็ด
อืม
ข้างข้างเฮ็ดบ่อนอยู่มันนะ
อืมอืมตีน
เวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาเฮ็ดข้างๆเรา โยโยโย จ้ะอย่าเด้อ
อืม
อย่า บ่แม่นกินลูก พอตบอยู่แล้วบ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว
มาข้อโอนซื้อมา กินอยู่เฮือโอนน่ะแซ่บพี่น้อง แต่มาข้อนี่มันแบบ ส้มจัดอะนะพี่น้องส้มแบบ จี๊ดอะนะส้มจี๊ดเลย มาข้อโตโอนซื้อ
บวช
ไปกินเฮือโอนตอนน่ะมันสิออกหวานๆอยู่ แซ่บพี่น้อง นวลก็สิหลาย
อืมบักยักษ์อันหนึ่ง
อืม หอมคอ
แกเสียบท่านทำเฮากะ
อืม
กินไวเลยเนาะบัด กินไวเลย
แต่สตาได้ถูกอ่ะ
ผู้นี้ส่งเสริม <laughs> ผู้นี้กิน <laughs> จักบด
ไอ้ยส้ม ส้มมันนี้พี่น้อง เปรี้ยวมากเลยค่ะ
โอ้ย
ไปเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ออโต้เอาสอละ
ไปไปไป ไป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  อย่าคู่เลยอย่าไปหลอกคำเลยหลอกที่นิสัย
พ่อคลิปหน้าจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ลาก่อนลาก่อนอย่าไปอย่าไปหลอกบ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดี
เออ ลาก่อนพี่น้อง
บ๊ายบาย